เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาประทับช้างอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนำอุปกรณ์จับสัตว์และเชือกคล้องช่วยกันจับจระเข้ความยาวประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรที่ถูกเลี้ยงในถังซีเมนต์ภายในบ้านเลขที่ เก้าสิบสอง หมู่สอง ตำบลสามเรือนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีและเลี้ยงจระเข้โดยวิธีผิดธรรมชาติ
ที่จับก็จับหัวจับหาง
อ่าดามยาวดามยาว
จบ
ก่อนก่อนจะจับหัวกับหางได้นี่เราเรามีกระบวนการขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ต้องคล้องปากคล้องคอก่อน
อันตรายของการจับจระเข้มีอะไรบ้าง
โห หลายอย่างเขี้ยวกับหางสำคัญที่สุด
แม้จะเป็นจระเข้เลี้ยงแต่ด้วยสัญชาตญาณสัตว์ป่าซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นเพชฌฆาตแห่งผืนน้ำที่เต็มไปด้วยความดุร้ายและปราดเปรียวความเสี่ยงอันตรายจากคมเขี้ยวของมันเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังไม่ใช่น้อย
แม้จะเป็นจระเข้ที่โตไม่เต็มวัยนะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความชำนาญในการจับเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าจระเข้ก็เป็นสัตว์ที่ดุร้ายแล้วก็มีพิษสงโดยเฉพาะบริเวณเขี้ยวกับหางครับ
การเข้าอายัดจระเข้ที่ถูกนำมาเลี้ยงในบ้านครั้งนี้เป็นหนึ่งในมาตรการของประมงจังหวัดราชบุรีที่สนธิกำลังกับฝ่ายปกครองทหารตำรวจและสำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาประทับช้างเพื่อแก้ไขปัญหาจระเข้เลี้ยงที่หลุดเข้าไปในแหล่งน้ำตามธรรมชาติในพื้นที่จังหวัดราชบุรีในช่วงที่มีฝนตกหนัก โดยเข้าตรวจสอบฟาร์มจระเข้ที่มีความเสี่ยงรวมทั้งเข้าตรวจสอบอายัดจระเข้ที่ลักลอบเลี้ยงตามบ้านซึ่งไม่มีการขึ้นทะเบียนขออนุญาต
ก็ต้องแก้ไขปัญหาเรื่อง ลดความวิตกของสังคมชุมชน
แต่น่าจะเป็นเป็นจระเข้หลุดมากกว่าเพราะช่วงก่อนที่น้ำท่วมมานั่นน่ะ จระเข้หลุดมาหลายที่เลยจากหลายที่เลยตอนนั้น
อือฮึค่ะ ค่ะ
ไม่ถ้าพลัดหลงนี่เขาขออนุญาตเลี้ยงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
มันต้องมีที่มาที่ไป
อ๋อ
อ๋อถ้าคือถ้าเป็นจระเข้พลัดหลงก็ขออนุญาตเลี้ยงอย่างถูกต้องไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ยังไงก็ต้องส่งคืนอย่างเดียว
ครับควรจะส่งคืน
จากข้อมูลของประมงจังหวัดราชบุรีพบว่ามีฟาร์มจระเข้ทั้งหมดในพื้นที่จังหวัดราชบุรีจำนวน สามสิบเอ็ด ฟาร์ม จระเข้ที่ขึ้นทะเบียนไว้ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ตัว โดยช่วงที่ผ่านมามีฝนตกหนักในพื้นที่ทำให้พบจระเข้หลุดออกจากฟาร์มรวม สามสิบ ตัวเป็นจระเข้ที่หลุดออกจากบ่อแต่เจ้าของฟาร์มสามารถจับได้เองจำนวน ยี่สิบสอง ตัวส่วนอีก แปด ตัวหลุดเข้าไปตามแหล่งน้ำธรรมชาติ แม้จะมีการระดมทีมไล่ล่าและสามารถจับได้ทั้งหมดแต่ความหวาดกลัวยังคงฝังตัวอยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะตามทุ่งนาและคลองธรรมชาติหลังฟาร์มเทพนิมิตรตำบลบ่อกระดานอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีที่พบจระเข้หลุดในพื้นที่ดังกล่าวถึงหกตัว
วันนั้นก็เห็นเขาเจออยู่ฝั่งนู้นนะตวง แล้วก็ไม่เห็นเขาได้จับกันฝั่งนู้นนะเห็นเงียบไป แต่
มันชอบอยู่ตรงตรง
แต่ฝั่งนี้เห็นเขาว่าเจอกันเยอะอะฝั่งเนี้ยแทบทุกปีอะ แต่มีปีนี้มั่งที่ว่ามาดังฟาร์มนี้แหละ เจอตัวเล็กก็ไม่เท่าไหร่สำคัญตัวใหญ่ๆเนี่ยหาปะหากินลำบาก
มันไม่แน่มันจะเป็นอันตรายได้ ครับครับครับ
ปกติเราใช้ชีวิตนี่ลงไปในคูในคลองอะไรอย่างนี้ไหมพี่
มันก็มีบ้างฮะเปิดน้ำปิดน้ำ
การย้อนเข้าไปตรวจสอบในจุดนี้พบว่ามีลักษณะเป็นทุ่งนาผืนกว้างสลับกับคลองธรรมชาติถือเป็นจุดที่มีกระแสน้ำที่มีความนิ่งและเงียบสงบเหมาะกับการอยู่อาศัยของจระเข้ซึ่งความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นในพื้นที่ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเมื่อทีมข่าวได้พบกับลูกจระเข้ที่ลอยคอขึ้นมาเหนือน้ำในจุดที่ไม่ไกลจากฟาร์มดังกล่าวอีกครั้งหลังการระดมทีมไล่ล่าครั้งใหญ่ ถือเป็นการตอกย้ำภาพความอันตรายของคนในพื้นที่ซึ่งต้องใช้ชีวิตอยู่ในทุ่งนาและผืนน้ำของชุมชน แต่กลับไม่มีวันรู้ว่าเพชฌฆาตเงียบจะแฝงตัวอยู่ที่ไหนและเมื่อไหร่ สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพวุฒิพันธ์เปรมสวัสดิ์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน
ไม่เหมือนเมื่อวาน